สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของมหกรรมมอเตอร์โชว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะมีรถเนี่ยออกมาลดราคากันอย่างมากมายเลยนะครับ แต่ว่าข่าวล่าสุดนะครับก็คือการลดราคาของทางด้าน byd Seal นะครับ แล้วก็ทำให้บรรดาแฟนคลับ หรือว่าคนที่ซื้อรถไฟฟ้า อย่างเช่น byd Seal เนี่ยเรียกว่าออกมาคร่ำครวญกันใหญ่เลยนะฮะกับการลดราคาที่เกือบ จะเรียกว่ารุนแรงที่สุดในประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีการลดกันถึงขนาด สี่แสน บาทนะครับ บางคนก็บอกว่าลดแบบจุกๆกันไปเลยนะครับ โดยถ้าเกิดเราเข้าไปดูใน byd Thailand Club นะครับ ก็มีคนเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องราวของการลดราคาของ byd นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น byd Thailand หรือว่า byd Seal Club เนี่ยเรียกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะ อย่างที่เราเนี่ยยกตัวอย่างมาให้กระทู้หนึ่งนะครับ เขาก็บอกว่าราคาเนี่ยทำใจคนออกรถมาก่อนมากๆ ปีหนึ่งเนี่ยหายไป สี่แสน จุกๆเลยนะครับ บางคนบางท่านเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยลดราคาแล้วมันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ มันจะได้ทำให้คนเนี่ยสามารถซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นได้นะฮะ เหม็นควันจะตายอยู่แล้ว แต่ว่าในความเป็นจริงถ้าเกิดคุณเพิ่งซื้อรถได้ประมาณ หก เดือนหรือว่าปีหนึ่งนะฮะ เต็มที่คุณผ่อนออกไปเนี่ยเต็มที่ก็อาจจะได้ประมาณสักแสนนิดๆนะฮะในการที่จะไปตัดเงินต้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย byd เล่นลดทีเดียวถึง สี่แสน เลยนะฮะ เรียกว่าซื้อทีหลังเนี่ยประหยัดกว่าของแท้เลยนะฮะ ต้องบอกว่าของแท้เลยนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันจะถูกกว่าคนที่ซื้อก่อนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผ่อนมาประมาณปีหนึ่งหรือว่าผ่อนประมาณสักหกเดือนยังไงก็ไม่ถึง สี่แสน แน่นอนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะ คนนี้เขาก็บอกว่าลดแล้วลดอีกตัวท็อปรถยนต์ไฟฟ้า byd Seal ลด สี่แสน นะครับ รุ่น Dynamic ราคาต่ำล้านนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่า byd เนี่ยลดราคาแบบถล่มทลายเลยนะฮะ อย่างเช่น Seal Dynamic นะครับ ก็ลดจาก หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แหมตัวเลขเนี่ยดูสวยทีเดียวนะครับ การลดราคาของ byd Seal รอบนี้นะครับ เรียกว่าต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทกันไปเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าถ้าจะเป็น Seal Premium นะครับ ก็ลดจาก หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ Seal Performance นะครับ ก็ลดจาก หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เหลือเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้ ก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห เรียกว่าตัวท็อป สามจุดแปด วิของเขาเนี่ยเรียกว่ามา สามจุดแปด วิกันทั่วบ้านทั่วเมืองได้เลยนะฮะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอื้อมถึงเป็นอย่างมากแล้วนะครับ แล้วก็ดราม่าเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเยอะมากมายเลยนะครับ อย่างที่เรากำลังจะอ่านให้ฟังนะฮะ บางคนเขาก็บอกว่าเตือนแล้วไม่ฟังจาก แอตโต้ สาม นะครับ คนนี้ก็ เหมือนกับว่าเคยโดนเรื่องราวตรงนี้มาก่อนนะ เขาก็เอามาเล่าให้ฟังนะ บางคนเขาก็บอกว่าเขาลดราคามันก็ดีแล้วจะบ่นทำไมนะฮะ แต่ว่าอย่างที่เราเนี่ยพูดให้ฟังนะว่าบางคนเนี่ยเพิ่งซื้อรถได้ หก เดือน หนึ่ง ปีนะ ลด สี่แสน บางทีก็รู้สึกว่ามันทำใจมากเกินไปหน่อยนะครับ บางคนเขาก็บอกว่าลดราคาแบบนี้ก็ต้องจัดมาถัวกันอีกสักคันหนึ่งสิครับ อะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งจากเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ ก็มีคนที่ทำให้เราเนี่ยยิ้มได้อยู่หนึ่งค่ายนะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ออกมาแซะทางด้าน byd หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะฮะ ตรงนั้นก็เรียกว่าเป็นค่าย Toyota นะครับ เขาออกมาแซะแบบเบาๆนะฮะ ตรงนี้ออกมาจากข่าวของ Auto Life Thailand นะ เห็นว่าทางด้าน byd เนี่ยแกลดราคาเหลือเกินนะฮะ Toyota เขาก็บอกว่า Toyota เนี่ยชื่นชมแบรนด์ที่ลดราคาได้ สองถึงสาม แสนบาทนะครับ แล้วก็ยังมีกำไร นะฮะ แปลว่าบริษัทที่มีความสามารถในการทำกำไรได้สูง ยืนยันผลการศึกษาว่าการลดราคาเนี่ยไม่ได้ทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้โห เขาบอกว่าลดไปแต่ยังไงก็ไม่ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะ เหมือน Toyota เขามาพูดทฤษฎีหรือว่าเขามาแซะทางด้านค่าย byd ที่กำลังลดราคาอยู่ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าก็มีบางคอมเมนต์นะฮะ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดพี่โตเนี่ยลดราคาสู้ยอดขายจะเพิ่มขึ้นแน่นอน ลองดูสิครับ โห อะไรทำนองนี้นะฮะ บางคนเขาก็บอกว่ากักออปชั่นแถมยังขายแพงกว่า เขาไม่ได้ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้โห คนนี้เขาก็แซะกลับแบบเจ็บปวดกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาสรุปนะครับว่าสถานการณ์การลดราคาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็บรรดาตามคลับ byd Seal เนี่ยเขารู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกแย่อย่างไรบ้างนะฮะ เราก็จะเป็นกระบอกเสียงมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ แล้วก็แอบมีเรื่องที่จะมาเล่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่านอกจากการลดราคาที่จะมาซ้ำคนที่เคยใช้ byd Seal ไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ ประเทศจีนก็ยังมีการเปิดตัวของ byd Seal ปี สองพันยี่สิบห้า ใหม่พร้อมกับลดราคาลงอีกนะฮะ แล้วยังเพิ่มสเปค ที่มันดีขึ้นด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยตรงนี้ด้วยว่าทางด้าน byd Seal สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขามีออปชันอะไรที่แตกต่างจาก Seal ปัจจุบันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า byd Seal ในประเทศไทยเนี่ยเจ็บปวดอยู่หลายอย่างนะ จากการลดราคาของเรเว่ในประเทศไทยยังไม่พอ ในต่างประเทศก็มีการเปิดตัวใหม่อีกนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังนะฮะ ถึงบรรยากาศการลดราคาครั้งนี้ของทางด้านเรเว่นะครับ แล้วสถานการณ์ใน byd Seal Thailand นะครับ ก็ยังมีเรื่องราวอีกมากนะฮะ มีคนหนึ่งเขาก็ออกมาเพิ่มเติมนะครับ เขาก็บอกว่ารถเขาดีจริง ใช้ไป ห้าหมื่น กว่าโล หนึ่ง ปีเท่านั้นลดราคาไป สามแสนห้าหมื่น บาทเองนะ ท้อเลยนะครับ คนนี้เนี่ยเขาก็ลงรูปให้ดูนะครับ แล้วก็มีสลิปนะครับว่าเขาโอนไป หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ โอ้โห เป็นรายการซื้อสดในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าลดลงมาเกือบ สี่แสน บาทนะฮะ คนนี้เขาก็ไม่ได้เชิงบ่นอะไรนะฮะ แต่ว่าเขาก็มาโชว์สลิป แล้วก็แกมพูดให้คนฟังว่าเขานี่ก็โดนเรื่องราวตรงนี้เหมือนกันนะฮะ อย่างที่คอมเมนต์นะฮะ เขาก็บอกว่าอย่าซื้อรถจีนครับ ลดราคาแรงเอายอดขาย รถญี่ปุ่นราคาไม่ค่อยลด จะรู้สึกดีกว่ามาก แต่ส่วนตัวผมใช้รถจีน Best Buy ของผมนะครับ อีกคนละกันนะฮะ เขาก็บอกว่าซื้อสดไม่ต้องเสียดอกเบี้ยครับ ใช้ก่อนประหยัดก่อนนะฮะ อีกคนนึงแล้วกันนะครับ เขาก็บอกว่าแค่นี้บ่น เจอราคาขายออกมือสอง ร้องไห้ตายแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีคนเอาราคาของ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาให้ดูนะครับ ในรุ่นของ iPhone นะฮะ เขาก็บอกว่าเอาหน้ามีเพื่อนเยอะอยู่ครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาลดเป็นล้านเลยนะฮะ ในเรื่องราวของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ โฟร์ นะครับ แล้วก็อีกคนนึงเขาก็บอกว่ายังดีที่ซื้อสดคนที่ผ่อนร้องหนักกว่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนแรกนะครับ อีกคนนึงแล้วกันนะฮะ เขาก็บอกว่าอยากได้สติกเกอร์รถคันนี้ซื้อราคาเต็มมาติดรถจังเลยครับ แล้วก็หัวเราะนะฮะ ห้าห้าห้า นะฮะ แล้วเขาก็แฮชแท็กว่าน้ำตารถแรกนะฮะ แล้วก็อีกคำหนึ่งว่าไม่โมโหนะครับ แต่กำหมัดเฉยๆนะครับผม ก็เป็นเรื่องราวที่คนออกมาสร้างกระแสนะฮะ เกี่ยวกับการลดราคาครั้งนี้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าดราม่าจะไม่ค่อยแรงเท่ากับ Atto ทรี ในตอนนั้นนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยราคามันลดแรงแล้วก็เป็นครั้งแรกๆของทางด้าน บี วาย ดี นะฮะ ในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าทางด้าน byd Seal Thailand Club เนี่ยค่อนข้างที่จะชาชินกันขึ้นมานะครับ อีกคนนึงแล้วกันนะฮะ เขาก็บอกว่าเวรกรรมผู้บริโภคพี่จีนแสบมากนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปป้ายราคามาให้ดูนะครับ แล้วคอมเมนต์ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเขาลดราคาแล้วเขาผิดอะไรนะครับนะ บางคนเขาก็บอกว่าอยากซื้อแล้วราคาขึ้นให้ไปซื้อทองครับ แล้วก็มีคนมากดหัวเราะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์โดยรวมนะครับ เป็นคอมเมนต์แล้วก็กระทู้เด่นๆใน byd Seal Club นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดในเรื่องราวของ byd Seal ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเขาทำราคากันประมาณเท่าไหร่นะครับ พร้อมกับเพิ่มออปชั่นต่างกับในประเทศไทยอย่างไรบ้างนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาสรุป byd Seal สองพันยี่สิบห้า ให้ฟังกันนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทางด้าน บี วาย ดี ในประเทศจีนเนี่ยเขาได้มีการเปิดตัว byd Seal ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ล่าสุดเลยแล้วก็ราคาเนี่ยเริ่มต้นแค่ แปดแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เรียกว่าถูกกว่าในบ้านเรานะครับ แต่ว่าสเปคเนี่ยเรียกว่าอาจจะดีกว่านิดนึงนะฮะในเรื่องของระบบชาร์จนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับ ซึ่งรหัสของเขาเนี่ยจะเป็น เอ็ม วาย ยี่สิบห้า นะครับ เขาบอกว่ามาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีจากเดิมนะฮะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยจะเป็นระบบ e-platform สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาจะเปลี่ยนเป็น สามจุดศูนย์ Evo นะฮะ เขาบอกว่าเหมือนกับรุ่น Sea Lion ศูนย์เจ็ด บ้านเรานะฮะ ซึ่งเจ้า e-platform สามจุดศูนย์ Evo นะครับก็เป็นการพัฒนาเพิ่มเติมจาก e-platform สามจุดศูนย์ นะครับโดยมีการปรับปรุงในด้านระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าความเร็วของมอเตอร์การชาร์จเร็วนะฮะเทคโนโลยีปั๊มความร้อนสถาปัตยกรรมความปลอดภัยและระบบควบคุมการเคลื่อนไหวอัจฉริยะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัยของยานยนต์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเพิ่มเติมในเรื่องราวของการชาร์จที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ระบบความเร็วของมอเตอร์รวมถึงเทคโนโลยีเกี่ยวกับการควบคุมความร้อนนะครับของทางด้าน บี วาย ดี ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาใช้แพลตฟอร์ม Evo เหมือนกับทางด้าน Sealion เซเว่น ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆนะฮะเขาบอกว่าหน้าจอภายในที่หมุนได้นะครับพวงมาลัยใหม่สี่ก้านการแสดงข้อมูลที่กระจกนะครับ เซ็นเซอร์เรดาร์นะครับระบบขับขี่อัตโนมัติ แอล ทู นะครับมีสิ่งที่น่าสนใจดังนี้นะครับมิติตัวรถเนี่ยก็คือ สี่พันแปดร้อย คูณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับแล้วก็ระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ตรงนี้ก็จะเหมือนกับ บี วาย ดี เดิมนะครับมอเตอร์ก็คืออยู่ที่ สองหมื่นสามพัน รอบต่อนาทีนะครับทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะรู้สึกว่าทางด้าน บี วาย ดี ที่ต่างประเทศเนี่ยจะค่อนข้างที่จะปลดล็อกความเร็วให้ด้วยนะครับและเขาก็ยังบอกว่าสามารถเร่งความเร็วได้ที่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อยู่ที่ สามจุดแปด วินาทีนะครับแต่ที่สำคัญและเป็นไฮไลท์ที่สุดเนี่ยก็คือเขาใช้ระบบการชาร์จไฟแบบ แปดร้อย โวลต์นะฮะของ บี วาย ดี ตัวนี้นะครับใน Seal สองพันยี่สิบห้า ตัว แปดร้อย โวลต์เนี่ยมันจะมีข้อดีนะครับซึ่งของเดิมรู้สึกว่าทางด้าน Seal ตัวนี้จะใช้เพียง ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แปดร้อย โวลต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องราวของความเร็วในการชาร์จไฟฟ้าเนี่ยที่น้อยลงกว่ามากนะครับแล้วก็ยังมีความร้อนเนี่ยที่เกิดขึ้นน้อยกว่าทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนั้นเนี่ยใช้ไฟฟ้าน้อยลงนะครับส่งผลทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ไกลมากขึ้นแล้วก็ชาร์จได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็จากข้อมูลการเปิดตัวในประเทศจีนนะฮะ บี วาย ดี ก็ก้าวกระโดดไปจากเดิมมากนะครับทั้งระยะทางการช่วยขับและการปรับแก้ไขต่างๆก็ดีขึ้นนะฮะในราคาที่เกือบจะเท่าของเดิมนะฮะแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คือถูกกว่าอีกด้วยนะครับใครที่รอรถไฟฟ้าดีๆแนะนำว่ารออีกนิดครับส่วนราคาในจีนเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย หยวนเท่านั้นนะครับหรือว่าประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหบรรดาแฟนคลับ บี วาย ดี Seal ในบ้านเราเนี่ย ก็ไม่พอนะฮะคือการลดราคาของเรเว่ที่หล่นลงมาถึง สี่แสน บาทนะครับ ก็คือการเปิดตัวใหม่ของ บี วาย ดี ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศจีนนะฮะแล้วก็มีการปรับออปชันใน e-platform สามจุดศูนย์ Evo กับการชาร์จไว แปดร้อย โวลต์ให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็คือโดนสองเด้งกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราก็สรุปมาประมาณนี้นะครับกับเรื่องราวดราม่าในคลับ บี วาย ดี นะครับความจริงเนี่ยในคลับเนี่ยก็ยังมีคนที่ไม่พอใจแล้วก็มีบางคนเนี่ยเราแคปมาทันนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยกล้า เล่าให้เพื่อนๆฟังมากเท่าไหร่นะครับ บางคนเขาก็อย่างที่เราเนี่ยเบลอไว้นะฮะบางคนก็บอกว่ารถจุดๆๆไรขนาดนี้จุดๆๆนะครับโอ้โหถือว่าเป็นคำว่าที่แรงมากแล้วก็มีคนเนี่ยเขาลบไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็นสิทธิ์ของทางด้านเรเว่นะฮะอย่างที่เราเนี่ยเคยอธิบายหลายรอบแล้วนะครับว่าการทำพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถฟ้องร้องอะไรได้นะครับ แต่ว่าก็อยู่ที่การทำการตลาดประเทศไหนก็ประเทศนั้นนะฮะอย่างการทำการตลาดของ Toyota เขาก็ไม่ค่อยเน้นเรื่องราวเกี่ยวกับการลดราคามากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในการทำการตลาดแบบประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะเน้นลดราคาแบบตรงๆกันไปเลยนะฮะใครจะซื้อก็ซื้อใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆคิดเอาว่าเพื่อนๆชอบการทำการตลาดแบบไหนนะครับ ญี่ปุ่นหรือว่าจีนนะครับ แล้วเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรบ้างกับการลดราคาถล่มทลายแบบนี้ของ byd Seal พร้อมกับการเปิดตัวใหม่ในประเทศจีนด้วยแบตเตอรี่ชาร์จไวแบบ แปดร้อย โวลต์ แล้วก็ e-platform สามจุดศูนย์ แบบ Evo แบบ Sea Lion เพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราว่างเราก็จะไปคุยด้วยนะครับ วันนี้เราก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เราไปแล้วครับ สวัสดีครับ